ดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีเจอกันอีกแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วทำไมทักคนเดียว เออ ไม่ไปแล้วคนเดียว อ่ะ 5 4 3 2อ่ะเอาไปก่อนก็ได้ ล่าสุดเป็นลูกรักคนใหม่พี่หมูเหรอคะ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นความบังเอิญที่ได้รู้จักกันก่อนหน้านั้นก็มีพี่บาบูแกให้วิดีโอคอลกับแม่หมูก่อนที่จะได้มาเจอกันแม่หมูก็เลยโดนตกไปแล้วก็แม่หมูก็เลยไปถ่าย TikTok ดูว่าลูกคนนี้น่ารักมีโอกาสก็เลยได้มาเจอตัวจริงในวันไลฟ์สดของพี่หมาฮาน่าครับผม
ไปทำอีกท่าไหนถึงตกแม่หมูขนาดให้ขนาดนั้นนะลูก
ก็นั่นน่ะสิ
นอนตักนอนตักนอนตัก
ความน่ารัก นอนตักกิ้ง
นอนนอนนอนตัก
นอนตักไอ้แต่แม่หมูบอกว่าตบตรงตักว่ามานอนตักแม่ลูก น่ารักน่ารัก
ไปต้องอ้อนหนักไหมคะ
อ้อหนักไหมนี่ยังอ้อนไม่หนักนะครับยังอ้อนไม่หนักเท่าไหร่
แล้วถามแม่ไหมว่าแม่ชื่นชอบอะไรเราเอ็นดูเราตรงไหน
ก็แม่เอ็นดูในความน่ารักของเราความเป็นเด็กเด็กเด็กอ่อนน้อมใช่
คนแซวว่าลูกตัวจริงเขาตกกระป๋องแล้ว
ไม่ก็ยังคิดถึงพี่นายเหมือนเดิมใช่ครับ
เห็นมีช็อตของผงของผัวนี่แบบแฟนคลับกรี๊ดลึก
จะมองให้หมด
มีอยู่ดีแบบแอบหอมหัวเราน่ารักมากใช่ครับ
นุ๊กตอนเห็น
นุกมองกล้อง
ตอนเห็น moment แม่หนูกับป๊ายปายเป็นยังไง
ครับ น่ารัก เหมือนแม่ลูกจริงๆ ใช่
ยังไง
เราดูเรายังอมยิ้มเลย
แม่ลูกที่
ไม่แต่จริงแล้วอยากถามนะว่า
ว่า
ตอนที่นอนหนุนตักอ่ะเขินขึ้นปะ
ก็มีแอบเขินบ้างคือแบบเจอกันครั้งแรกไงอยู่ดีนอนตักแม่ลูก
ถามเลยถามเลย
เนี่ยดีนะ
ยังไง
ที่ผมไม่ได้ไปด้วย
แล้วยังไง
ถ้าผมไปด้วยไปปานนอนตักแล้วผมจะชวนแม่เขาคุยทั้งคืน
ไม่ควรให้นอนตักอยู่นั่นแหละ
ถามข่าวนะ
ก็ถือเป็นแบบถือว่าสนิทเลยไหมตอนนี้กับแม่หมู
ก็ถือว่า ก็ไม่สนิทมากแต่ก็รู้จักกันเป็นแม่ที่ดูเอ็นดูลูก ใช่ครับ
มีนัดกันอีกไหมครับปาย
มีแมตช์ต่อไปไหมคะ
ก็อยากไปกินข้าวรับประทานข้าวกับแม่สักครั้งใช่เพราะว่าตอนนั้นเจอกันแค่ตอนเราไลฟ์สดทำงาน
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือเดี๋ยวถ้าเขาแบบสายตรงมาเขาอาจจะเคลียร์คิวให้เขาหรือเปล่า
เดี๋ยวล็อกคิวให้เลยครับ
คุณนุ๊กต้องไปด้วยไหมคะรอบนี้
ถ้าเขาชวนไปก็ไปครับ
โอเคไม่ชวนครับ
ฮะ เฮ้ยชวนไปหน่อย
ได้ครับ
บอกแม่หน่อยว่าเดี๋ยวพาเพื่อนมา เพื่อนมาว่าไง
ได้
อย่างไม่อย่างน้อยให้ไปนั่งกินข้าวด้วยก็ได้
ถามถึงเรื่องดราม่าอยู่ เรื่องอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
ร้านอาหาร
อ๋อที่ผ่านมาเหรอครับผม
เป็นยังไงบ้างแต่เขาก็ยังเป็นห่วงใยเราความรู้สึกเราอยู่
ก็ตอนนี้ก็โอเคหมดทุกอย่างแล้วครับ ที่ผ่านมาก็ ที่ทุกคนเขาเห็นเนาะ มันก็มีดราม่าหรือมีโพสต์มีอะไรออกมาอะไรเงี้ยก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเข้าใจในมุมพี่ FC เราด้วย FC เราก็เปรียบเสมือนพ่อกับแม่เราอะไรเงี้ยไม่ชอบ
ใช่ใช่ คนที่รักและหวังดี
คนที่รักและหวังดีคล้ายๆพ่อกับแม่เราอ่ะไม่มีใครมา โดนเห็นลูกโดนด่าโดนว่าโดนบูลลี่โดนทำร้ายอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ชอบแล้วทางร้านนุ๊กก็ยังเข้าใจอีกว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเขาอาจจะ หยอกเราหรือเล่นๆกับเราอะไรเงี้ยทีแรก
ตอนที่เขาเอากระเช้ามาขอโทษเขาบอกอะไรกับเรา
เราได้คุยกันนอกรอบไหม
โอ้ยผู้ใหญ่น่ารักมากผู้ใหญ่เขาก็ มาหานุ๊กนุ๊กก็เขินๆนะจริงๆจริงๆนุ๊กไม่ได้น้อยหรือไม่ได้โกรธเขาอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าเออเนี่ยพี่ขอโทษนะขอโทษแทนน้องๆด้วยน้องๆเขาไม่ได้คิดอะไรเขาคิดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยนุ๊กก็อุ้ยผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับ
แต่ว่าคนที่ผิดก็ไม่ได้ทักหรือว่าโทรมาหาใช่ไหมคะ
ไม่ได้มา
ไม่ครับ เขาก็บอกว่า ทางร้านเขานะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่ก็ลงโทษน้องเขาแล้วได้สั่งให้น้องเขาพักงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละใช่ครับนุ๊กก็บอกว่า ไม่นุ๊กไม่ได้ซีเรียสเลยครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วความคิดคนมันแตกต่างกันเพราะว่า ไม่อีกไม่นานนุ๊กกับทางร้านก็น่าจะได้ร่วมงานกันอยู่แล้ว อาจจะได้ร่วมงานกันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนที่เห็นครั้งแรกเลยมันแบบใจเสียไหมแบบเอ้ยมัน
ตกใจอยู่ดิ
เออ
ตกใจ คือวันนั้นน่ะนุ๊กรับช่อกำลังใจจากพี่ FC พอดีนุ๊กเลยยังไม่ได้เข้าไปดูทีแรก
อ่า
แล้วก็ได้มาเข้าไปเห็นช่วงประมาณ 2 ทุ่มอะไรเงี้ย ก็แอบตกใจเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมีอะไรแล้ววะอะไรเงี้ย FC ก็โพสต์เต็มเลยอะไรเงี้ย ก็มีแอบตกใจ
แล้วเหตุผลที่ตัดสินใจยกเลิกเพราะว่าอะไรยังไงเอ่ย นอนแล้ว
ก็ กลัวทุกฝ่ายมีปัญหา
ครับ
นุ๊กก็ไม่อยากให้ทางร้านเสียหายด้วยไม่อยากให้ทาง FC เสียหายเหมือนกันก็เลยตัดปัญหาเลยก็ อ่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วกันมีโอกาสดีๆเราค่อย ไปงานร้านนั้นใหม่
ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเราจะไม่ไปเล่นร้านนี้อีกต่อไป
ไม่ครับผู้ใหญ่น่ารักต้องบอกว่าผู้ใหญ่น่ารักมากเอากระเช้ามาแล้วก็มาขอโทษนุ๊กกับตัวเองเลย
เป็นตัวแทนเป็นขนาดไม่ได้เป็นคนทำผิดแต่ก็เป็น
ใช่ใช่ใช่เป็นตัวแทนมานุ๊กก็บอกเขาแหละอย่างที่นุ๊กพูดว่า โลกมันแคบสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้ร่วมงานกันเหมือนเดิม
ยังไงก็ต้องวนมาเจอกัน
ใช่ใช่บางครั้งนุ๊กอาจจะไปบางครั้งไปอาจจะไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
ก็ส่งกำลังใจให้ครับเพราะว่า คือดราม่าไปถึงบอกว่ามันเป็นมันอยู่คู่กับนุ๊กปายอยู่แล้ว
ใช่
ว่าอันนี้ดราม่าก็ถือว่าเป็นคติเตือนใจอีกเรื่องหนึ่งที่ว่า เราก็อยู่ของเราดีๆบางที บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเราขนาดนั้น
ชินแล้วครับ
ตั้งรับ
ผมชินแล้วครับ
<laughs> ต้องตั้งรับ
คือเหมือนถือคติว่ามีคนรักก็ต้องมีคนที่ไม่รักอะไร
ใช
ใช่ครับ
่
ความคิดมันคนละอย่างกันร้อยพ่อพันแม่เราจะไปบังคับให้เขามารักเราทั้งหมดมันไม่ได้หรอก
ไป
อย่างที่เราบอกว่าเราชินแสดงว่าเรามีภูมิตรงนี้อยู่เหมือนกัน
มีภูมินะครับคือเราต้องทำความนอกจากเราจะมีภูมิแล้วเราต้องทำความเข้าใจด้วยว่า คนทุกคนเขาไม่ได้เกิดมากับคุณพ่อคุณแม่คนเดียวกันความคิดมันแตกต่างกันคนคนหนึ่งมีความคิด ใช่ฮะ
อืม
เราไม่สามารถไปบังคับให้เขามารักเราได้ทั้งหมดหรือมาเกลียดเราได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยใช่ครับเราต้อง อยู่กับมันให้ได้สัจธรรมมนุษย์
อ่ะ อย่างตอนเกิดเรื่องนี้ไปก็คือเป็นคนที่ให้กำลังใจคนแรกๆนุกเลยใช่ไหม
เขาให้กำลังใจเสมอตลอดอยู่แล้วใช่ครับ
ดีใจขนาดไหนครับที่เขาแบบส่งกำลังใจให้แต่คนแรกๆเลยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันดีใจตั้งแต่ได้ร่วมเดินทางกันแล้วครับ
เออ
ที่ครั้งหนึ่ง เราได้ร่วมทำงานแล้วเราสำเร็จมากับเพื่อนคนที่ดีที่สุดสำหรับเรา
อะอย่างคนที่แบบเขายังมองเราอีกด้านลบอยากจะบอกให้เขาเปิดใจยังไงกับเราบ้าง
ฮะ
อยากจะให้เขาเปิดใจกับคนที่อาจจะมองเราด้านลบอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาเปิดใจมองเรายังไงบ้าง
จริงๆจริงๆ ถ้าจะบอกให้เขาเปิดใจมันบอกเขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถ้าคนคนหนึ่งที่เขาไม่ชอบเรา เราจะทำดีขนาดไหนหรือเราจะพัฒนาขนาดไหนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ในค่ำหรอกครับ เราแค่ไปโฟกัสคนที่เขาชอบเราดีกว่าคนที่เขาชอบเรารักเราคอยผลักดันเราอ่ะเราทำให้พวกเขาคนนั้นใจฟูดีกว่าไหมอะไรเงี้ยใช่ใช่
และอีกเรื่องนึงที่น่ายินดีครับคุณนุ๊กคือมีบ้านใหม่ครับคุณ
อ่า
ถ้าเป็นไปได้
สุดยอดมาก
ยืมตังค์หน่อยได้ไหมฮะ
หันไปหาคนข้างๆค่ะ
ระดับนุ๊กธนดล
เฮ้ย
เออ
คนข้าง
อันนี้ยืมไปแล้ว อันนี้เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่
โอ้โหบ้าน คือห้องหอผมก็ยังเช่าอยู่เลยครับตอนนี้
อ้าวเยอะ
อันนั้นหอก็เช่าไปอันนี้ซื้อ
เยอะเขาแล้วให้ชื่อเขาเป็นชื่อเจ้าของบ้านด้วยหรือเปล่า
อะไร
เออเออ
บ้านหลังใหญ่มีห้องให้คุณไปแบบได้พักพิงไหมคะ
เชื่อไหมว่าในบ้านผมอ่ะ ปายเขาเป็นเขาชอบนั่งชิวๆใช่ไหมผมสร้างบาร์เลย
อ่า
ผมสร้างบาร์ในบ้านอะไรนะ
บาร์ของปาย เป็นบาร์ของปาย
ของเพื่อนๆและก็เรา
เพื่อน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 
พวกพี่นักข่าวก็ชอบชิลเหมือนกันไปนั่งด้วย
อย่าไปว่าของปายคนเดียว
หญ้า
ไม่งั้นเดี๋ยวไปนั่งทุกวันซวยเลย
อ๋อ มีมุมของปายไหมที่แบบปาย request ว่าเนี่ยของฉัน
มีจับจองไหมจับจอง
ตามจริงแค่มีลานสนามหญ้าอยู่ข้างหน้าบ้านก็พอแล้วครับ
เอาไว้ทำอะไรคุณปาย
อ๋อ
ให้ผมไปนอนให้ไปนอนอยู่แถวนั้นก็พอแล้ว
มีไว้คือ นอนสนามหญ้า
อย่างบาร์นั่นคือออกแบบเพื่อคุณปายเลยเหรอครับ
คือนุกออกแบบเพื่อเพื่อนๆทุกคนแล้วก็อีกในส่วนหนึ่งคือนุกตั้งใจที่จะทำรายการตัวเองด้วย รายการที่สามารถถ่ายในบ้านได้อะไรเงี้ยใช่ใช่แต่หลักๆก็คือเพื่อน
อ่าต่อยอด
ตอนนี้ติดบ้านไหมครับคุณ
ๆอะไรนะฮะ
ติดบ้านไหมคะพอมีบ้านใหม่แล้วอ่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปอยู่นะพี่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปอยู่เลย
อ่า
built-in อยู่นี่ก็เลยว่ามาเห็นพี่ๆพอดีขอสปอนเซอร์นะฮะ คนละสองร้อยก็ยังดี
ได้เลิกทำบุญบ้านอะไรเมื่อไหร่ครับคุณ
หลายคน
คิดไว้น่าจะเดือนเกิดครับเดือนตุลาฮะ เดือนตุลา
หลายคนคาดหวังมูลค่าเท่าไหร่
แปดหลักไหมคะ
ร้อยเลยไหม
อุ้ย
20ป่ะ20
มาหลังกันนั้นร้อย เกินไปแล้ว
อ่า
200 ป่ะ
20 ไหมบางคนประมาณว่าเกิน 20 ล้าน
จะไปตีหวยอ่ะ
เป็นเลขมงคลอะไรคะ
ไหมคะแบบ
ประมาณนั้นครับ
นี่หวยอีกแล้ว
ประมาณนั้นครับ
ไม่รวมตกแต่งหรือว่า
ไม่รวมครับไม่รวมครับ
บ้านเปล่า 20
โอ
อันนี้เราได้เผื่อเงินแบบว่า
้
built-in ด้วยไหม
ก็มีเผื่อครับเผื่ออยู่
พี่นุ๊กมีตั้งตัวเลขในใจไหมว่าไม่เกินเท่า
ต้องเตรียมอยู่แล้ว
ต้องเท่าไหร่
ไหร่ 30 40เท่าไหร่คะ
อ๋อตั้งไว้ครับ นุกตั้งไว้ว่า ขอ3 ปี
3 ปีจะใช้กัน 3 ปีใช้หมด
3 ปีใช้หมด
3 ปีแล้วก็ปีที่4ก็ใช้ต่อไป
เอาหมายถึงงบได้ตั้งไป
3 ปี
เราตั้งงบไปเท่าไหร่
ไหมว่าห้ามเกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยตอนที่เราจะซื้ออะลูก
30 40
ที่แรกตั้งไว้
อ่า
อ่า
ไม่เอาเกิน 10
แต่มันบาน
แต่ต้องไปอีกเท่าหนึ่ง
ตอนแรกตั้ง10เหรอ
ตอนแรกตั้งไม่เกิน10 เพราะว่า
ตอนนี้เกิน20
แล้วมันไปเห็นแล้วมันชอบอ่ะพี่
เอ
ชอบแล้วค่อนข้างที่จะเป็นหมู่บ้านที่รู้สึกว่ามันปลอดภัยทุกอย่าง
อ
อันนี้ให้พ่อแม่มาอยู่ด้วยเลยไหมคะหรือว่ายังไง
พ่อแม่เขาน่าจะไม่มาอยู่หรอกเขาจะมาเป็นบางครั้งเพราะว่าพ่อแม่ก็เขาอยู่ฟาร์มเขามีความสุขแล้วตื่นเช้ามาเห็นวัวเห็นควายได้รดน้ำต้นไม้ก็มีความสุขแล้ว
เหงานะอยู่คนเดียวบ้านไหลขนาดนั้นอ่ะ
เออ
ก็พี่โอ้ทีมงานเยอะครับ ไม่หมายถึงนุ๊กอยู่คนเดียวแต่ทีมงานก็จะไปมาหาสู่รวมทั้งเพื่อน ไปก็ไปนั่งกินเหล้ากินอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ทีมงาน
ขอโทษ
เออ
ไป
เตรียมรับโชคกับเลขบ้านหรือยังคะ
วนกลับมาวนกลับมาอีกแล้ววนกลับมาแล้ว
เลขอะไรอ่ะ
หนึ่งตัวก็ได้
ก็ร้อนเงินอยู่ลูก
หนึ่งตัว
ถามเลขที่บ้านเดี๋ยวจะซื้อหวย
หนึ่งตัวก็ได้ มีเลขเก้า
9
ไม่ตัวหนึ่
โอ้
งมันจะได้
9 9 มี 9มี9
99 เหรอ ไป
9
โอ้ยขอหมดซะทั้งนั้นอ่ะ
อ่ะงั้นขอหมด
ไม่คือผมไม
เนี่ย่
อยากบอกเพราะว่า
ยังไง
คือเวลาเราบอกมันคนละอย่างกับปลายบอกปลายบอกอะถูก ใกล้เคียงแต่เราบอก
เอาเป็นว่ามีเลขเก้า
ไม่ถูกแล้วทำให้เขาเสียเงินอ่ะ
งั้นกระซิบบอกปายแล้วให้ปายพูดได้ไหม
อาไปเลขหนึ่งอาไปเลขหนึ่งไป
เลข9ครับ
เอาไปแล้ว
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ไปอ่ะกองนี้จ้ามีความสุขจ้า อ่ะกล้องนี้ด้วยกล้องนี้ค่ะ
มีความสุขจ้ามีความสุขจ้า
กล้องฝั่งซ้าย
ดิ้นไม่ได้เหรอฮะ
เอาฝั่งนู้นให้เสร็จ
ตอนนี้นะคะก็นี้นะ1 2 3กันหน่อยนะ1 2 3ครับ
กล้องนี้
นะ1 2 3
เอาก้อนเมฆด้วยก้อนเมฆก้อนเมฆ
ไปมองกลางลูกมองกลางมองกลางเลิศ ไปมอง
ไป กล้องนี้
ว่า
สองคนสองคนบอกพี่หน่อยลูกมาลูกไป1 2 3ค่ะ1 2 3กล้องพี่ต่อนะ1 2 3กับลูกนะกล้องนี้ด้วยนะ สองคนกล้องนี้ด้วยนะลูกไปกล้องพี่หน่อย
เดี๋ยวสื่อมวลชนนะคะสัมภาษณ์ข้างนี้นะคะ
มาดู
ข้างในตรงนี้
ผมจะก่อนไหนล่ะ
มองมาสิกล่อง มองสิกล่องแล้ว
เอาสีมา เอาเครื่องมานี่
ลูกไปกล้องนี้หน่อยนะกล้องนี้หน่อย
อ่ะกล้องนี้ลูกกล้องนี้นะนุกไป
ลูกไปกล้องพี่หน่อย
นุกไปมองกล้องนี้ค่ะลูกกล้องนี้นะ
โอเคกล้องนี้นะ 1 2 3โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ไปมองกล้องนี้ค่ะ
นุ๊กปายข่าวสด คุณป้าเขามองไม่เห็นเขาแก่เขามองไม่เห็นลูกค่ะ ท้องอยู่ค่ะ
มานี่ก่อนห้ามไป มานี่ก่อน
เชิญเลยค่ะ ข้างในฮอลล์เริ่มแล้วนะคะทุกคน
ครับ
สวัสดีพี่ชัย
สวัสดีครับ
ไปเข้าเลยค่ะทุกคน มุกกล้องเลยค่ะ
สวัสดีพี่
สวัสดีครับพี่
ไปมุกกล้องห้องในเลยค่ะงานเริ่มแล้วค่ะไปลูกไป นะ